สวัสดีครับนี่บรรยากาศ อ๋อ
ถ่ายกูนะ
ยามเที่ยงนะฮะ
ร้อน
<laughs>
ถ่ายกูกูร้อน
ออกเวลาออกล่าได้เวลาออกล่า
ฉันได้ยินแค่เสียงก็พอวัตถุดิบ
เออวัตถุดิบนะครับ
วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือ
คืออะไรครับคุณจ๋า
กูบอกว่าอย่าถ่ายกูไง
<laughs> นี่นะครับ โอ้โห
เอ้าน้องหายไปไหนหมด
นุ้ย
วัตถุดิบของเราก็ ร้อน
น้องน้องไปไหนหมด นู่นไงน้องจ๋าต้นนู้น
โอ้ยร้อน
นี่นี่นะไอ้แม่ยาวๆเนี่ย นี่นะครับวัตถุดิบหลักของเรานะครับในวันนี้ก็คือ มะละกะมะละกอนะครับ
มะม่วงนะคะ
โอ้มะม่วงมะพวงมะไฟ เราจะเอาหน่วยไหนดี
เออหน่วยนั้นแหละ
หน่วยเดียวเหรอ
บอ
เอาสองหน่วย
นู่นข้างหลังอีกหน่วยหนึ่งนี่นี่
แค่สองหน่วยใช่ไหม
yes
โอ้โห โฮลี่ชิต
อะไรเหรอโบ
น้ำหยดใส่ตาอื้อหือหยดสองรอบ
ไม่เป็นไรเราเราก็ไปนี่นะคะ เราได้
ได้นะครับ เราก็จะเอาไปทำอะไรครับ เอาไปแกงส้มครับ
อ่า
<laughs> ไป
ไป ฟึบ ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอน <laughs> เขาไม่รู้เลยเนี่ย ปอก บักม่วงนะคะ
อืม
<laughs>
ช่วงนี้ครับมะม่วงกำลังออกดอกกันเลยทีเดียวเชียว
มะม่วงมีมียางด้วย
อืม มะม่วงยาวนะครับ ดูวัตถุดิบรองหน่อยครับน้องจ๋าครับมีอะไรบ้างครับวัตถุดิบรองของเรา
นี่นะคะ อ่าเราได้หนวดปลาหมึก มาจากไม่บอก
นะครับเราขึ้นเรือ เราเอาเรือมาจอดตรงนี้นะครับนี่นี่นี่
เรา ถึงกับเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
ลากอวนเออลากอวนเอาหมึกยักษ์นะคะ
ใช่เรา ใช่เราจ้างเรือลากมาให้เลยนะครับ
ส่วน เอ่อน้ำปรุงนะคะ นี่
เออ
ให้ดูแค่นี้
เออ
เขาไม่ได้จ้าง
ตกใจหมด
เราไม่ได้ยิน
นึกว่าแต่น้อง
ของแซ่บ
หัน
แซ่บมากนะคะอ่ะดูเชฟฟุกบอกมะละกอ
นะครับเราก็จะเหลือเปลือกไว้นิดนึงนะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมครับก็นั่นแหละครับที่ผมเหลือไว้ก็เพราะให้สงสัยนั่นแหละ
ตัวเองก็สงสัยเองเลยนะ
<laughs> ก็ทำไมไม่ปอกให้หมดวะ
ไม่เคยนะทำไม
ชู หลายคนก็คงจะเดาออกนะครับ
เมน เมนอีกคนนึงนะคะเมน ล้างครก
หลายคนก็คงจะเดาออกนะครับว่าเราจะทำอะไรนะครับแต่ผมก็ยังเดาไม่ออกเลยว่าผมจะทำอะไร
เราจะทำแกงส้ม
ชะอมทอด
นี่
โอ้โห
แกงส้มใส่ปลาหมึก โอ้ยวิลมมาแล้วอะ ตอนนี้นะคะเราก่อ
เอา ก่ออาชญากรรม
<laughs> ไม่ได้เราก่อไฟประมาณสิบห้านาทีแล้วยังไม่ติดค่ะ
ต้องลดโลกร้อนนะ เอ้ยลดควัน
คนดังคนต่อไปนะ ไปละ three
นะครับพอเรา ทำการ ปอกเปียกมันเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาไปล่าง พอล่างเสร็จแล้วเราก็เอามาสับนะครับ หลายคนก็จะสงสัยนะครับโอ้สงสัยกันเยอะจริงๆว่า
ใครสงสัย
<laughs> ทำไม
มีมีคอมเมนต์ที่เข้ามา
เออทำไมยูไม่คันตะคาดมัน
<laughs>
ทำไมยูไม่ขูดมันนะครับผมไม่ชอบผมชอบเออผมชอบแบบนี้
มันบ่แซบค่ะมันบ่แซบ
พี่ชอบพี่ก็ทำแบบนั้นแต่ผมชอบแบบนี้
อืม
หรือถ้าชอบแบบไหนก็เม้นมานะครับผมไม่ไปขูดซะแล้ว
<laughs> เหมือนทุกเหมือนเมนเยอะอะ
นะฮะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
มึงพูดโคราชละ
มันก็แล้วแต่อารมณ์ อารมณ์ไหนอยากพูดก็พูดอารมณ์ไหนไม่อยากพูดก็ไม่พูดไม่รู้ว่าพอถ่ายคลิปทีไรพูดแต่ภาษากลางพอดี นะครับเราก็จะสับเป็นตอนน้อยๆนะครับ นี่
มีดเราคมมากนะคะเพราะว่าเราใช้ เครื่อง
ใช่เครื่องเจียระไนมัน
เครื่องเจีย บาย
ตาหนองสาวนะครับ
อืม
โอ้โหเม็ด
ปาดปาดนั้นก่อนเฉียงแนวตรงไม่ไม่ไม่ อืม
ใครทำอะไร นี่มีของแย่มันอะ
เนี่ยเอาเนี่ยแย่ ไม้แนวปอกเนี่ย
ไหนอยู่ไหน
อันนี้ก็ได้
นะครับ หลายคนก็สงสัยอีกแล้ว มะละกอพันธุ์อะไรครับ พันธุ์อะไรวะแมน
พัน นิวซีแลนด์
เออ
ไม่รู้มั่ว
ฮะ
เกียร์ครับหรือเปล่า
มันพันธุ์อะไรนะที่เขาชอบเอาไปขายปลูกขายส้มตำอ่ะนิวซีแลนด์เนี่ย
เม็กซิโก
เออฮอลแลนด์ฮอลแลนด์หลบน้ำกระต่ายหรือเปล่าวะ
เออ ไม่รู้ นะครับ
ยังไม่หมดค่ะ
ไม่เป็นไร
มันจะขม
เราก็หยิบออก
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยดอก
โอ้ป้าหลาน
แล้วขาตามมา
ตีกระจกเรียกแล้วน่ะ
แล้วขามาถือกัน
นี่นะครับบ้านบ้านใครขาดคนสับนะครับ ก็ไปหากันเอาเองนะครับ <laughs> ผมไม่ไป ผมอยู่นี่แหละขี้เกียจ นะครับกับบรรยากาศเย็นดีนะครับเย็นเย็น
เย็นจนเหงื่อแตก
อืม เย็นจุ
น้ำร้อนตอนไหนเราไป ปิดฝาไหมถ่านมวดอีกแล้วเนี่ย
ไปปิดคลิปไปทำไฟดิน้อง
โอเค
มาครับตอนนี้น้ำก็เริ่มใกล้เดือดแล้วครับแล้วก็จะใส่นี่ เอ่อ มะกรูดนะครับใส่เพื่อ ดับกลิ่นคราวของ
มะนาวใช้ได้ปะเนี่ย
ของอะไรวะของปลาหมึกนะฮะอืมโอเค
ต่อไปนะคะต่อไป จะเป็นการเอา วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ ลงสู่
ประลัมพิธี
ใช่
นะฮะ
เอาไม่ต้องเยอะไอ้ไม่เยอะ แค่นี้ก็พอ มึงเราจะกินหมดใช่ไหม
เรียบร้อย
น้องคือ อ่าอะไรนะสายบัว
เออใช่สายบัว
<laughs> สายบัว
สายบัวต้มนะครับ
สายบัว
เราไม่กินดิบนะครับ
อืม
นะครับ เมื่อปลาหมึกสุกได้ที่นะครับ เราก็จะทำการตักมันออกนะครับ โดยที่เราจะไม่ เอาใบ ใบชะพู
ก็ว่าเป็นโอเวนี่เอามาหมดเลย
ใบ อะไรวะ
ใบมะกรูด
เออใบมะกรูด โอ้ กูจะนึกแต่ละอย่างเลย นะครับ นี่นะ เราก็จะได้สายบัวหอมๆหอมๆไข่
ตกลงสายบัวหรือปลาหมึก
ล้อเล่นนะครับ เป็นปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกที่เรานำมาจากเรือใหญ่นะครับ เราจ้างเรือมาครับ นี่มาจอดตรงนี้เลยหน้าบ้านตรงนี้นะ เทียบเรือจอดตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปเอามานะฮะ
ตักได้ทีละชิ้นสองชิ้น
ใครมาบ้าน
ไม่รู้
ไม่ทราบนะครับ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากสนับสนุนครอบครัวเล็กๆของเรานะครับ จะสนับสนุนได้นะครับ แล้วก็
เล็ก
ท่านใดที่รับชมอย่างเดียวไม่กดติดตามนะครับ รบกวนนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจ
ใช่ ให้ทำคลิปต่อไป
เอาเออเราจะเอามา
อุ๊
เราจะเอามาล้างน้ำ
ขอประทานอภัยภรรยานะครับ นี่เราก็จะเอามานอกน้ำก๊อกนะครับ ไม่ใช่นอกน้ำเย็นนะครับ นอกน้ำก๊อกนะครับ
น้ำก็ก็ไม่ต่างอะไรจากน้ำเดือด
<laughs> นะครับก็อย่างที่บอกครับ ช่วงนี้อากาศดีเย็นสบายนะครับ เราก็ หาแนวกินกัน นี่ก็เต็ดโชว์ไปหนึ่งทีโบ๊ะ โบ๊ะ นี่เรียบร้อย
<laughs>
โอ้โห
อ่าถือ
เป็นไง นี่
น้ำยอกต้องเอาน้ำบดร้อนนะใช่ไหมกินของเผ็ด
ชู มาครับ หลังจากที่เรา
ไม่ต้องถ่ายเห็นกูนะ
ลวกเสร็จแล้วนะครับ
เห็นแค่มึงก็พอ
เราก็มาทำนี่กิจกรรม ตำพริกนะครับ นี่
ละลายแม่น้ำ ก่อนตำพริกเราต้องใส่
ใส่ น้ำตาลยาว
น้ำตาลยาว
น้ำตาลยาวลงไปนะครับ ซิดๆพอให้มันร่วงนะครับ
เอ้ยเราไม่เอกระเทียมอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องใส่หรอกกระเทียม นะครับ ที่เคยทราบมานะครับ เขาบอกว่าใส่กระเทียมแล้วมันจีเซ็งนะครับ ส้มตำ แต่ว่าผมก็ไม่รู้คือกัน เห็นเขาว่า
ก็ จำจำเข้ามาเขาว่าไงก็
ใช่ ว่างั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรหรอกครับ
<laughs>
ผมก็ทำไปตามใจของผมเองนี่แหละ นะครับ
เอาแซบเราเนาะ
อืม เพราะว่าถึงไม่ใส่กระเทียม ใส่ไม่ใส่ผมก็ไม่รู้หรอกครับ รสชาติกระเทียมเป็นยังไง เออ พี่บินกลับมาพอดีเลยวะ ส้มตำ
ปาปายา
ครับ
ปอกปอก
ตำพริกพอให้หย่ำได้นะครับ อืม น้ำตาล น้ำตาลอยู่ไหนก่อน
น้ำตาลปี๊บส์
โอ้อยู่นี่
น้ำตาลปี๊บส์แล้วก็
มีเหรอน้ำตาลปี๊บ
ไม่รู้เห็นแวบๆอยู่
ไม่ใช่น้ำตาล โอ้โห เขียงก็มีน้อง
มะนาวเน่า
เรียบร้อย หนึ่งเกม
ทำอะไร
ตำปลามิก
ลืมเลย
เราเราใส่เปรี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอน้อง
ไม่รู้ เราจะปรุงก่อนนะคะเราจะปรุงก่อน
โจ๊ะเข้าไป ให้น้องไปทิ้งใส่ถาดอะถาดเราจะเอาไว้ใส่ส้มตำ
ก็ไม่เป็นไรหยิบออกไง
โถน้องเอ้ย
ชอบทำอะไรหลายขั้นตอน
น่ะแล้วก็เหลือไว้เสียงหนึ่งมันเหลือไว้ทำไมน่ะ เออจบครับมันไม่ใช่น้ำตาลปี๊บครับน้ำตาลน้ำตาลแดงครับ
แบบไม่บีบด้วย อันนี้
ตามมะพร้าว
โอ้ยมะพร้าว
เออ ไหนล่ะ
นี่ หาอะไร
น้ำตาลบักพร้าว
ก็นั่นแหละ
บดใส่มันคือน้ำตาลทรายแดง
โจ๊ะหนึ่ง
ไม่เป็นไรทำไม่เอาก็ได้
โอ้โหน้องจ๋าหวานไปปะ
ไม่หวานหรอกเชื่อสิ เราไปออกปลาร้าใหม่นะคะ
นี่เราไปถอยมาใหม่นะครับ
ถอยใหม่เลย
ให้เห็นแป๊บนึงก็พอ
ใช่ เขาไม่ได้จ้างเรานะคะ
จักใครกาจางเว้ย
<laughs> อืม
นี่โอ
โจก
้ ไหลเป็นสายน้ำ เหยาะน้ำปลานิดหน่อยปลาร้าตัวน้อยเอามาซอยใส่น้ำ อุ้ยเค็มไปปะเนี่ย
อืมไม่รู้
นะครับท่านผู้ชมได้กลิ่นไหมครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงไม่ได้กลิ่นครับ ขนาดผมอยู่ใกล้ๆผมแทบจะไม่ได้กลิ่นเลยนะฮะ ไม่หยอกหยอกหยอก เราจะใส่เส้นหมดไหมครับ
โอ้โหจะกินหมดไหมก่อน
เออ
ชิมก่อนไม่กล้าชิมหรอกกลัวเผ็ด ดูจาก
นะครับหลังจากคัดกล้องไปนะครับ
มะละกอสับน่ากลัวมาก
ไปคัดกล้องไปไปชิมนะครับ เราก็ได้รสชาติที่ไม่ค่อยถูกใจหรอกครับแต่ว่าอย่าไปมากกว่านี้เลย อีกสักกำหนึ่งโอ้โหนี่ นี่ ครับ
หน่อยโพด ทำเนี่ย วัตถุดิบหลัก
สวย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เขือเทศไม่ใส่หรอ
ไม่มี
มีแค่ตั้งหลาย
อยู่ไหน
ครับ
ทันไหม
ตามไปเรื่อยๆนะ
อย่าเพิ่งเอาขึ้นมาอย่าเพิ่งเอาใส่มา
ให้มันเกะกะดูเลยเลยมึง นี่เราก็จะนวดเส้นให้มันนุ่มนะครับเพราะว่าจะได้หย่ำง่ายๆนะครับ
อืมนวดให้เส้นมันเข้าน้ำ
อ๋อ
น้ำมันเข้าเส้น
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
ขอโทษครับที่พูดเมื่อกี้ครับขอโทษครับ
<laughs>
มาครับถึงตาวัตถุดิบ
On top ด้วย
ไข่ปลาคาเวียร์ครับ จั่วจั่วเข้าไป ดูให้สีสันก็พอ เราจิไม่ตำนะครับอันนี้ เพราะว่ามันตำไม่ได้แล้ว
มันจะเละ
ใช่ เต็มโคกอายะครับ
เราแค่ โคเรโคเรให้มันเข้ากัน
ก็พอใจแล้ว
ถ้ามีบะกอก
เนาะ
มะเขือเทศ
เนาะ
แซ่บ
เนาะ
ใส่ใบเลื่อยดา
เนาะ
โอ้ย
อืม เนาะ
ข้าวปุ้น
เนาะ
โอ
อื้
ย
ม เสียดายขาด
ไม่อยากจะคิด
อืม
ขาดหลายอย่าง <laughs>
เออ ก็อย่าลืมนะครับ ตามที่พูดไปครับ สนับสนุนได้นะครับ
เอ้า
ใครผ่านไม่ได้เลย
ไปนะคะ
อืมมา
เห็นแต่ผักตกเนาะ
โอ้โห
ร้อนไหม
น้ำลายไหลอ่ะ
จะกินไหมล่ะ ใคร
เรียบร้อย